คนที่ประสบผลสำเร็จหรือร่ำรวยเร็วนะคะ ข้อแรกเลย เขากล้าที่จะเปิดใจ ตัดสินใจลงมือทำ ลูกศิษย์คนนี้นะคะ ได้รับเงินอุดหนุนจากต่างชาติ ให้มาลงทุนที่ดินค่ะ มีเงินลงทุนจากคนอื่นนะคะ ตัวเองก็รับกำไรเน็ตๆไปเลย ตอนนี้ทำอสังหาขายบ้านนะคะ ตอนนี้ขายได้ สิบสี่ หลังแล้ว และก็จะขายได้เรื่อยๆค่ะ เพราะทำเลดีมาก จะเข้าพบอาจารย์เพื่อปรับเส้นลายมือเป็นชุดที่สูงที่สุดค่ะของผู้หญิง คือชุดนางพญาหงส์จักรพรรดินี โดยเน้นเส้นอสังหาค่ะ ใครอยากมีประสบการณ์แบบนี้ หรือมีความรู้สึกที่มีเงิน ห้าสิบ ล้าน ร้อยล้านเขารู้สึกยังไง ก็ทักแอดมินเข้ามาเพื่อนัดคิว คุยส่วนตัว คุย direct นะคะ จะต้องคุยทุกเรื่องในเบื้องลึกทุกเรื่องค่ะ กดโอเค กดแชร์ เพื่อรับข้อมูลดีๆ ที่จะนำส่งให้ตลอดไปนะคะ